การประกวดนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถือว่ากลับมาคึกคักอีกครั้งนะคะ เพราะว่าเป็นการประกวดครบรอบ แปดสิบ ปี ขอต้อนรับผู้เข้าประกวดนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทั้ง ยี่สิบสี่ ท่านค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเอาพิธีกรเชิญแทนนะฮะ
พิธีกรรับเชิญของเราคุณปั้นจันเนี่ย
นี่
ต้องต้องบอกว่าแหมสตูดิโอของเราแคบลงมาในทันตาเลยนะ เพราะว่ามาหลายคนทีเดียวนะครับในเช้าวันนี้ Miss Thailand นะหรือว่านางสาวไทยอยู่กับเราพร้อมหน้าพร้อมตา สวยไหมครับคุณแจ็ค
โอ้ยใครก็ได้ครับชั่วโมงนี้นี่น่ารักทุกคนเลยฮะโอ้โห
ใครก็ได้นี่คืออะไรแจ็ค
หมายถึงว่าใครก็ได้ที่อยู่ในใจผม
เราเราเรา
เดี๋ยวโหวตให้เดี๋ยวโหวตให้
อ่ะเดี๋ยวก่อนเรามีคำถามมาถามนะครับอ่ะคุณแจ็คถามก่อนไหมครับ
ผมถามก่อนเลยดีกว่าว่าเวทีการประกวดนางสาวไทยเนี่ยมีเสน่ห์ตรงไหนจ๊ะ
ใครจะตอบเอ่ยอ่ะน้องกิฟต์ใช่ไหมฮะ
น้องกิฟต์น้องกิฟต์
โอ้ยเบอร์สิบสี่ด้วย เบอร์สิบสี่ด้วย
น้องกิฟต์
สำหรับกิฟคิดว่าทุกๆเวทีเนี่ยมันมันก็มีเสน่ห์เหมือนกันทุกๆเวที แต่สำหรับเวทีนางสาวไทย โดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปีนี้นะคะ เป็นเวทีที่เฟ้นหาผู้หญิงที่มีความเป็นตัวของตัวเอง มีคุณค่ามีความเป็นอัตลักษณ์ ไม่ใช่แค่ความสวย จะต้องเป็นคนที่มีความสามารถเสียสละในการที่จะช่วยเหลือสังคม แล้วก็เป็นทูตการท่องเที่ยวแล้วก็วัฒนธรรมค่ะ
อ่า
พูดดีอ่ะพูดดีอ่ะ
ปั้นจันฟังรู้สึกไงบ้างครับ
เออระวังระวังนะแหม่แหม่แหม่เนี่ยเราก็ไม่เลิกบ้ากามแล้ว
มาถามใครต่อไปดีอ่ะคำถามถามว่า ถ้าเวทีการประกวดนางงามทุกเวทีไม่มีเงินหรือมงกุฎอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นรางวัล คิดว่าอยากได้ของรางวัลเป็นอะไรนะครับ ถามใครดีเอ่ยออมใช่ไหมออม
บ้านบ้านบ้าน
เบอร์สอง
ค่ะ ออมคิดว่าถ้าสมมติว่ารางวัลไม่ใช่มงกุฎ เพราะปกติเวลาเรานึกถึงนางงามเราจะนึกถึงมงกุฎใช่ไหมคะ
ครับ
อีกหนึ่งอย่างที่อยู่กับนางงามตลอดคือรองเท้าส้นสูงค่ะออมคิดว่าน่าจะได้รางวัลเป็นส้นสูงทองคำประดับเพชรอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
เออเออ
หรือว่า
นางเลิศนะนางเลิศ
น้องๆน้องก็มีความคิดอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
อ่ะ
ค่ะสำหรับซันนี่ซันนี่ก็คิดว่าคงเป็นขนตาค่ะ ก็เป็นขนตาเพชร
ขนตา
ขนตาที่ทำมาจากเพชรอะไรอย่างงี้
ขนตาที่ทำมาจากเพชร
คงจะหนักน่าดูนะ
คนที่หนักน่าดู
รีบๆคุยนะฮะ เบอร์ยี่สิบสองเหงือกแห้งกันนะฮะ
ยังไงฮะ
เหงือกแห้งกันนะครับ
ไหนอันนี้แหละจะเป็นอันนี้แหละจะเป็นคำถามต่อไปครับ
อ่ะถามว่าคุณปั้นจัน
คือผมสงสัยว่าเห็นทุกคนยิ้มอยู่ตลอดเวลาทำไมนางงามต้องยิ้มตลอดเวลา แล้วยิ้มตลอดเวลามีแบบว่า แบบเขาเรียกริมฝีปากติดกับเหงือกไหมเคยเคยเป็นนะฮะเคยเป็นแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ยังไงนะยังไงนะ
มีไหม
ใครตอบใครตอบคะ
อ่ะยี่สิบสองยี่สิบสอง
สองเลย
ค่ะ คือจริงๆ แล้วนางงามไม่จำเป็นต้องยิ้มตลอดเวลา
แอบเริ่มติดละเริ่มติดเหงือกละลักษณะเริ่มติดเหงือกละ
ค่ะคือจริงๆ แล้วนางงามอะค่ะไม่จำเป็นต้องยิ้มตลอดเวลา แต่ว่าจำเป็นที่จะต้องคิดบวก แล้วก็มีความสุขตลอดเวลา มันก็จะออกมาเป็นรอยยิ้ม แล้วก็ใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลา
แล้วถ้าเกิดว่าไม่ยิ้มแต่คิดบวกได้ไหมทำหน้าคิดบวกแบบไม่ยิ้ม
สายตาไงสายตา
เนี่ยคิดบวก
ต้องนี่นี่นี่ถามแล้วต้องรักเด็กด้วยหรือเปล่า
อ๋อจริงๆ
เด็กร้องไห้มากๆก็มันก็ต้องมีเกียรติเด็กบ้างเหรอวะเด็กร้องกี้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 
ไม่ใช่เจ๊ไม่ใช่เจ๊แหม
ถามจริงต้องรักเด็กเหรอ
จริงๆไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องรักเด็กนะคะ แต่เราจำเป็นต้องเข้าใจเด็ก เพราะว่าเด็กก็เหมือนเป็นเยาวชนของชาติอะไรอย่างเงี้ยก็แบบไม่จำเป็นต้องรักทุกคน เพราะว่าไม่ใช่ว่าเราแบบเฮ้ยน้องดื้อมากน้องแบบไปเตะหมาเฮ้ยฉันรักน้องคนนี้มากมันไม่ใช่
เออทำเป็นชนีเลิศนะเลิศนะ
อ่ะมามามาเข้าคำถามทางการบ้าง
ครับ
มงกุฎเพชรอันเลอค่าปีนี้เนี่ยมีอะไรแตกต่างจากปีก่อนๆไหมคะ
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะอย่างที่ทราบกันนะคะว่ามงกุฎของนางสาวไทยเนี่ยทุกๆ ปีนะคะจะประดับไปด้วยตาสัญลักษณ์ขององค์พระมหากษัตริย์ค่ะก็คือรัชกาลที่ หก ที่เรียกว่าตาวชิราวุธนะคะที่ประดับอยู่ด้านหน้าแป้งว่าเราเราเดินไปดูที่มงกุฎกันไหมคะ
ครับ
ได้สิคะได้ค่ะได้ค่ะ
ประจันต้อนรับแขกนะนะ
เชิญครับเชิญครับ
สำหรับด้านหน้าบริเวณนี้นะคะ จะเป็นตราวชิราวุธที่เราพูดถึงกันนะคะ ส่วนด้านข้างของมงกุฎค่ะ จะเห็นว่ามีเลข แปด นะคะ ซึ่งเลข แปด นะคะ ก็แสดงให้เห็นถึง สอง มุมด้วยกันค่ะ มุมแรกนะคะ ปีนี้นางสาวไทยของเราเนี่ยครบรอบ แปดสิบ ปี หรือว่า แปด ทศวรรษค่ะ
นานมากนะครับ
ส่วนอันที่สองนะคะเลข แปด ในที่นี้เป็นสัญลักษณ์ของ Infinity ค่ะ ซึ่ง Infinity เนี่ยคือความงามนะคะที่เรามีมากันตั้งแต่อดีตการจนถึงปัจจุบันค่ะ ค่ะและอีกอย่างนะคะพี่ออมเรามีลวดลายนะคะที่เราได้รับแรงบันดาลใจค่ะ แรงบันดาลใจนี้นะคะมาจากสร้อยนะคะสร้อยพระสอขององค์พระสมเด็จพระเจ้าพระคินีเธอค่ะ ซึ่งเป็นองค์อุปถัมภ์นะคะในวชิราวุธวิทยาลัยของเราค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ปีนี้มีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างด้วยค่ะ สังเกตเห็นไหมคะว่าด้านบนของตราวชิราวุธนะคะจะมีเป็นพลอยสีม่วงแล้วก็สีชมพูอยู่ใช่ไหมคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถถอดออกมาเป็นจี้หรือว่าเข็มกลัดได้
เราถอดออก
ใช่ค่ะถอดออกได้
ถอดออก
อย่าอย่าอย่
มดดำห้ามแตะ
อย่าเพิ่งถอดค่ะ
เนี่ยนิสัยเราอะ
คือเราสามารถถอดออกมาได้มาเป็นจี้ก็ได้ หรือว่าจะมาเป็นเข็มกลัดก็ได้ ซึ่งตรงนี้นะคะพลอยสีม่วงที่เห็นเป็นพลอย
มดดำอย่าบังมงกุฎครับ
พลอย amethyst หนัก เก้าจุดเจ็ดห้ากะรัต
เก้ากะรัต
เก้าจุดเจ็ดห้ากะรัตแล้วก็ด้านล่างเป็นพลอยทัวมาลีน pink tourmaline ค่ะ น้ำหนัก ศูนย์จุดห้าหนึ่งกะรัตล้อมด้วยเพชรแท้ รวมหนึ่งกะรัตค่ะ แล้วก็มูลค่าต้องบอกว่ามูลค่านี่เลอค่ามาก แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้เป็น
จับเป็นอะไรฮะ
นะครับบ้านแจ็คกับมดเออแจ็คมีปัญหาอะไร
ผมเห็นแจ็คมันชี้อะไรไม่รู้ผม
แจ็คอะไร
มามาอาจารย์แจ็ค
อะไรอะไรแจ็ค
คุณไม่ยอมถามคนนี้เลยอ่ะ
อะไร
มามา
ให้เขาพูดบ้างดิเออ
อะไร
คุณให้เขาอยู่ข้างหลังทำไมอ่ะไม่อยู่
อยากถามอะไรน้องเขาคะ
นิดนึงหน้าหวานมากเลย
อะไรนะชื่อชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อพิมพ์ค่ะ
เออ
มีแฟนยังครับ
ไม่มีค่ะ
เรียนเรียนอยู่ที่ไหนคะหนู
เรียนอยู่ที่ราชภัฏสวนดุสิต
นี่ไง
มีค่าเทอมหรือยังจ้า
พ่อแม่ส่งเรียน
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าต้องบอกคุณผู้ชมว่าสาวๆทุกคนสวยทั้งนั้นเลยนะครับแต่จะมีอีกหนึ่งรางวัลพิเศษในปีนี้นะครับคือรางวัลขวัญใจมหาชน และต้องบอกว่ารางวัลขวัญใจมหาชนที่ว่าเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะโหวตให้กับพวกเธอได้นะครับพิมพ์พิมพ์ เอ็ม ที นะหรือว่า Miss Thailand เว้นวรรคตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าประกวดที่คุณชื่นชอบนะครับแล้วก็ส่งมาที่ สี่ ตอง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับปิดโหวตคืนวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้เวลาเที่ยงคืนนะครับขอย้ำอีกครั้งนะว่าการประกวด Miss Thailand หรือว่านางสาวไทยปีนี้จะจัดขึ้นที่โรงละครอักษรานะฮะในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้เวลา สองทุ่มห้าสิบ ถึง สี่ทุ่มสี่สิบ ทาง Modern ไนน์ ที วี
ครับผม สุดยอดนะครับ
และนี่ก็คือผู้เข้าประกวดนางสาวไทยปีนี้แปดทศวรรษ
คุณปั้นจันมีคำถามสุดท้ายไหมครับ
มีคำถามอยากจะถามอะไรฮะ
คิดว่าใครจะได้ตำแหน่งครับ
โอ้โหคุณพิมพ์คุณพิมพ์ก็มีสิทธิ์
เอาเฮ้ยนี่มันส่วนตัวแล้วนะ
อ้าวคุณจะแย่งกับผมป่ะล่ะไม่ได้นะไม่ได้นะ
เอาละเช้าเช้าวันนี้ต้องขอขอบคุณนางสาวไทยว่าที่นางสาวไทยทุกคนที่ตื่นมาคุยกับเรายกขบวนมายกขยงมาเลย
ครับผม
ทางกองประกวดนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณท่านขอบคุณป้าจัน
ป้าจันขอบคุณมากครับ แล้ววันนี้หลายคนจับตามองคอนเสิร์ตของ Mariah Carey นะครับซึ่งเมื่อเช้านี้ตอนวันตีเมื่อวันตีสาม Mariah Carey ก็มาเมืองไทยแล้วแต่สิ่งที่มดดำพูดหลายคนสงสัยมากว่า เธอ request ขอให้มีบอดี้การ์ดเยอะเท่ากับ
ร้อยอ่ะ
เยอะเท่ากับบารักโอบามาเลย
จริงก็เปล่าจริงเหรอ
จริงเขาบอกตอนนี้คือบอดี้การ์ดเยอะมาก
เดี๋ยวต้องคอยดูนะ
ต้องไปดูว่า
มันต้องมีภาพออกมาอยู่แล้ว
แต่เขาบอกเขาจะเดินเขาจะเดินห้างเนี้ยเราก็มาลุ้นกันว่าเขาจะเดินเซ็นทรัลเวิลด์
คุณต้องไปพารากอน
ฮะ
ก็ก็โรงแรมอยู่หลังพารากอน
ติดกันหมดอาจจะแบกไปเซ็นทรัลเวิลด์ก็ได้
เผื่อไปสะพานพุทธฮาเลยนะมาลาแครี่เนี่ย
ไปกันหมดไปกันหมดทั้งประเทศยกเว้นเราสี่คนครับเพราะเราไปฉลองฮาโลวีนใช่ไหม
ใช่ครับบอสครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
สาระความบันเทิงเต็มเอียดไม่พลาดทุกประเด็นทุกเช้าเราย่อมาไว้ให้คุณแค่กดปุ่ม subscribe ตรงนี้เลยค่ะ